ที่สวนสาธารณะห้วยม่วง ภรดาเกรียงศักดิ์มายอด ผู้อำนวยการโรงเรียนอัสสัมชัญอุบลราชธานี พร้อมด้วยคุณธีรชัยจึงวิวัฒนาพร นายกสมาคมผู้ปกครอง และครู โรงเรียนอัสสัมชัญอุบลราชธานี และคุณประชากิจตรงศิริ นายกสมาคมศิษย์เก่าอัสสัมชัญอุบลราชธานี ร่วมตัดริบบิ้น และปล่อยตัวนักกีฬา ในกิจกรรมเดินวิ่งการกุศล ACU Family Fun Run 2023 แล่นม่วนม่วน ทางโรงเรียนอัสสัมชัญอุบลราชธานีได้ดำเนินการจัดกิจกรรมเดินวิ่งการกุศล มาอย่างต่อเนื่องเป็นประจำในหลายปีที่ผ่านมา ในปีนี้เป็นการจัดกิจกรรมเดินวิ่งครั้งที่ 4 ของโรงเรียนแล้ว โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อหารายได้เข้ากองทุน เพื่อพัฒนาการศึกษาของโรงเรียน ส่งเสริมให้นักเรียนและประชาชนได้ออกกำลังกาย เพื่อสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ผู้เข้าร่วมกิจกรรมเดินวิ่งในครั้งนี้ประกอบด้วยผู้ปกครองและนักเรียนปัจจุบันจำนวน 2,276 คน บุคลากรภายนอกที่สนใจจำนวน 46 คน รวมทั้งสิ้นจำนวน 2,322 คน